ความสวยงามของมนุษย์เราเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่กันแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก สวยหล่อ มันมีอะไรมากกว่านั้น พี่เชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเอง และตรงนั้นนะคะมันจะเป็นตัวที่สะท้อนออกมาจากข้างใน คือความสวยงามของชีวิต
I can't wait, life will teach me. Jumping out, I'm falling free. There's no escape from my own walls. I'm ready now to feel it all. I don't know why I'm in this darkness for so long, so long.
Phrong Intertrade ของเราให้บริการทางด้านการตลาดครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขาย หรือผลิตนำเข้าสินค้าพรีเมียม หรือสินค้าส่งเสริมการขายครับ เราได้มีโอกาสได้รับการเชิญชวนจากทางทีม L'Oreal
L'Oreal ในประเทศไทยเนี่ยเป็นแค่ Sales and Marketing Office โดยที่เราไม่ได้มีโรงงานผลิตในประเทศไทย จึงไม่สามารถที่จะไปจัดจ้างผู้สูงอายุนะคะ แล้วคนพิการให้มาทำงานกับเราได้มากพอ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการผลักดันให้คู่ค้าของเราให้เขาเนี่ยได้มีการจัดจ้างกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็คนพิการมาร่วมทำงานด้วย
เราเห็นว่าตรงนั้นค่อนข้างเหมาะกับเรา เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้แรงงาน แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดดูแลใส่ใจในการคัดสินค้า เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถึงแม้จะเป็นคนสูงอายุแล้ว หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากมาย แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่
มีความละเอียดรอบคอบ ไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ ซึ่งแตกต่างจากเด็กวัยรุ่นที่ว่าชอบทำไวทำเร็ว แต่ว่าความละเอียดรอบคอบเนี่ยไม่เท่ากับผู้สูงอายุ
ชื่อเอียดค่ะ ตำแหน่ง QC แพ็คของติดสติ๊กเกอร์ค่ะ อยู่บ้านมันก็เหงาอะก็ไม่ได้ทำอะไรมันเครียดด้วย สุขภาพก็ไม่แข็งแรง มาทำงานยังมีเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน
เพื่อนร่วมงานที่นี่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลพวกเรา มีความสุขค่ะ มีความสุขมากๆจริง ๆ ก็อยากให้เพื่อนร่วมงาน ในวัยของเราเนี่ย มีความสุขเหมือนเราด้วย
<laughs>
โอ้ใช่ไหม อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งกระเป๋าอ่ะก็ทำมาจาก cotton blended ด้วย
ในส่วนที่เราได้ร่วมมือกับทาง L'Oréal มาโดยตลอดก็คือการใช้วัสดุ packing ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราเป็นเจ้าแรกครับที่ได้ร่วมงานกับ L'Oréal ในการใช้กล่องที่เป็นวัสดุรีไซเคิลถุงพลาสติกในการแพ็คสินค้า เรียกว่า biodegradable เป็นถุงที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เราก็มองหาโอกาสที่จะเอื้อมมือของเราไปให้ไกลยิ่งขึ้น การที่จะนำวัตถุดิบต่างๆ จากกลุ่มชาวบ้าน วัสดุจักสานตะกร้าต่างๆ จากภาคเหนือ หรือแม้กระทั่งผ้าทอมือจากอีสาน มาประกอบเป็นกระเป๋าหรือเป็นกล่องสำหรับแจกของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้า เหมือนกับเป็นการต่อยอดนะครับสำหรับชุมชนสำหรับสังคมของเรา
แต่ดิฉันภูมิใจนะที่ดิฉันทำงานตัวนี้ได้
เรายังมีคุณค่า ที่เรายัง ทำงานได้
ขอบคุณ L'Oréal ที่ทำให้มีโครงการนี้ขึ้นมา เพราะถ้าไม่มีโครงการนี้ตัวมงคลเองจะต้องอยู่บ้านเฉยๆ ก็คงเรียนไม่จบปริญญาตรีตรงนี้ เพราะว่าเราก็เอาเงินที่ได้จากตรงนี้ไปจ่ายทุนการศึกษา
มันเป็นความสำเร็จแบบค่อยเป็นค่อยไป เรามองแบบนั้น เราไม่ต้องการให้มันก้าวกระโดดอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าจริงๆแล้วพันธมิตรทุกคนเนี่ยที่พอมาได้ร่วมงานร่วมโครงการนี้กับเราแล้วเนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกเดียวกันแน่นอนนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไกลตัวเราเลย
ผมรู้สึกขอบคุณมาตลอด เพราะเรามี partner ที่ดีอย่าง L'Oréal เนี่ยนอกจากธุรกิจที่จะเติบโตไปด้วยกันเป็นส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้สังคมไทยขยายไปด้วยกัน แล้วก็ยั่งยืนไปด้วยกัน อันนี้ผมว่าสำคัญมาก
ในปี 2022 เราได้สนับสนุนคนกว่า 85,000 คน ให้เข้าถึงการจ้างงาน ภายใต้โครงการจัดซื้อจัดจ้างผู้ขาดโอกาสทางสังคม และนี่คือการสร้างความงามที่ขับเคลื่อนโลกของเรา